ครับสวัสดีครับครัวคุณเมย์ channel ครับวันนี้มาให้ดูตัวพริกกะเหรี่ยงครับ มีใครปลูกแรกๆแล้วใบเป็นแบบนี้ไหมฮะ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ นะครับ ถ้าเป็นนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ เจอ เดินยาระบบสุภชาฟาร์มเข้าไปนี่ หายเลยครับ ผมบอกก่อนนะพริกกะเหรี่ยงผมที่ผมปลูกไว้แต่ก่อนเป็นแบบนี้ทุกต้นนะครับ แล้วไหนจะหนำซ้ำใบเหลืองอีกนะ ปัจจุบันนี้เก็บกินแบบ ไม่ต้อง ปัจจุบันเป็นยังไงเนี่ย มาดูนะฮะปัจจุบันเป็นยังไง บอกเลยครับว่าไม่ต้องกลัวครับ เนี่ยฮะปัจจุบันมาแบบนี้ละ นี่ พันธุ์เดียวกันนะครับกับตัวเมื่อกี้นะฮะเหลืองพัทลุง ปัจจุบันเป็นแบบนี้ครับ ดูลำต้นครับ ปล่อยโล่งๆดูฮะ ปัจจุบันเป็นแบบนี้ แล้วก็ที่ปลูกรุ่นใหม่ก็ จะไม่มีปัญหาเลยครับ นี่ ดูใบครับใบเท่าฝ่ามือเนี่ย เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยครับ ปล่อยเลย นะครับ โอเคครับ